คุณเชื่อจริงๆไหมว่าอำนาจจะอยู่กับใครได้ตลอดไป ทุกอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ สุดท้ายก็พังทลาย ทุกผู้นำที่เคยแข็งแกร่ง วันหนึ่งก็ต้องลงจากบัลลังก์ และวันนี้คือเรื่องราวของตระกูลฮุน ตระกูลที่เคยมั่นใจว่าไม่มีวันพ่ายแพ้ แต่ความผิดพลาดเพียงไม่กี่ก้าวกำลังเปลี่ยนความมั่นคงให้กลายเป็นความสั่นคลอน อย่าเพิ่งรีบตัดสิน เพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้ อาจทำให้คุณเข้าใจว่าอำนาจที่แท้จริงไม่เคยอยู่ที่เก้าอี้ หากแต่อยู่ที่หัวใจของคน
จุดกำเนิดอำนาจตระกูลฮุน คุณรู้หรือไม่ว่าทุกอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะรุ่งเรืองเพียงใด วันหนึ่งก็ต้องพบกับจุดจบ ไม่ว่าจะเป็นโรมัน จีนโบราณ หรือแม้แต่จักรวรรดิที่เคยสั่นสะเทือนโลก พลังอำนาจไม่เคยยั่งยืนตลอดไป และนี่คือเรื่องราวของตระกูลฮุน ตระกูลที่เคยแข็งแกร่งที่สุดในกัมพูชา ตระกูลที่สั่งได้ทั้งแผ่นดิน ตระกูลที่หลายคนเชื่อว่าจะอยู่คุมอำนาจไปอีกชั่วลูกชั่วหลาน แต่ทุกความยิ่งใหญ่ย่อมมีรากเหง้า และรากเหง้านั้นอาจกลายเป็นจุดอ่อนที่นำไปสู่ความพังทลาย ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ดินแดนกัมพูชาเต็มไปด้วยความปั่นป่วน สงครามกลางเมือง การแย่งชิง การนองเลือด นี่คือพื้นที่ที่ใครกุมอำนาจได้ คนนั้นคือผู้รอด และท่ามกลางความวุ่นวายนั้น ชายคนหนึ่งก็ก้าวขึ้นมา เขาเริ่มต้นจากการเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆ แต่ด้วยความเฉลียวฉลาด ความเด็ดขาด และความกล้าเสี่ยง เขาไต่เต้าทีละขั้น จนกลายเป็นผู้นำประเทศ ใช่ เขาคือฮุนเซน ชายผู้ถูกเรียกว่าคนเหล็กแห่งกัมพูชา ลองคิดดูสิ คุณกำลังอยู่ในยุคที่ไม่มีใครไว้ใจใครได้ คุณจะรอดได้ก็ต่อเมื่อคุณแข็งแกร่งกว่า และฉลาดกว่าทุกคน คุณจะเลือกทำยังไง จะเป็นเหยื่อหรือจะเป็นผู้ล่า ฮุนเซนเลือกเป็นผู้ล่า และเขาล่าด้วยกลยุทธ์ที่คนอื่นคาดไม่ถึง เขารู้จักใช้คน เขารู้จักสร้างเครือข่าย และที่สำคัญ เขารู้จักสร้างศัตรูให้กลายเป็นมิตร ทุกการเคลื่อนไหวคือการคำนวณ ทุกคำพูดคือการวางหมาก เขาไม่เพียงแต่สร้างตัวเองให้แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังสร้างโครงสร้างอำนาจที่ครอบคลุมทั้งการเมือง กองทัพ และเศรษฐกิจ และเมื่อการเวลาผ่านไป ตระกูลฮุนก็ไม่ได้เป็นเพียงผู้นำแต่กลายเป็นราชวงศ์การเมืองที่กุมอำนาจทั้งประเทศ แต่คุณลองถามตัวเองดูสิ อำนาจที่มั่นคงเกิดจากความยินยอมของประชาชน หรือเกิดจากความกลัว เพราะถ้าอำนาจถูกสร้างขึ้นจากความกลัว วันหนึ่งเมื่อความกลัวนั้นหายไป สิ่งที่เหลืออยู่คือการลุกขึ้นท้าทาย นี่คือจุดกำเนิดของตระกูลฮุน จากชายคนหนึ่งสู่ผู้นำที่ครองประเทศยาวนานกว่าที่ใครจะจินตนาการ จากการเอาตัวรอดในสงคราม สู่การวางรากฐานให้ตระกูลฮุนกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ แต่เบื้องหลังความแข็งแกร่งนี้ ได้ซ่อนรอยร้าวที่ไม่มีใครมองเห็น รอยร้าวที่จะถูกเปิดเผยในตอนต่อไป ในตอนต่อไป เราจะพาคุณไปเจาะลึกแผนการสืบทอดอำนาจ ว่าทำไมตระกูลฮุนจึงมั่นใจว่าอำนาจนี้จะอยู่กับพวกเขาไปอีกนานแสนนาน และมันคือจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดครั้งใหญ่หรือไม่
แผนการสืบทอดอำนาจ คุณเคยสังเกตไหมว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้ครองเก้าอี้ แต่อยู่ที่จะรักษามันได้อย่างไรให้นานที่สุด เพราะสำหรับตระกูลฮุน การได้ขึ้นสู่อำนาจเป็นเพียงการเริ่มต้น แต่การทำให้อำนาจนั้นคงอยู่ไปอีกชั่วลูกชั่วหลาน คือภารกิจที่แท้จริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของแผนการสืบทอด แผนที่วางมาอย่างรอบคอบ แต่คำถามคือมันรอบคอบจริงหรือ หรือแท้จริงแล้วมันคือกับดักที่พวกเขาวางไว้ให้ตัวเอง เมื่อฮุนเซนก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด เขารู้ทันทีว่าอำนาจจะไม่มั่นคง หากไม่มีการสืบทอด เขาไม่ได้มองเพียงระยะสั้น ไม่ได้พอใจแค่ครองประเทศในรุ่นของตัวเอง แต่เขาต้องการให้ลูกหลานของตระกูลฮุนนั่งอยู่เหนือประเทศนี้ต่อไป เขาเริ่มสร้างเครือข่ายกองทัพที่ภักดี สร้างเครือข่ายเศรษฐกิจที่หนุนหลัง และสร้างเครือข่ายนักการเมืองที่ถูกผูกไว้ด้วยบุญคุณ ทุกตำแหน่งสำคัญถูกจัดวางเหมือนตัวหมากในกระดาน ทุกคนถูกเชื่อมโยงไว้กับศูนย์กลางที่ชื่อว่าตระกูลฮุน ลองคิดดูถ้าวันนี้คุณเป็นผู้นำประเทศ คุณจะทำยังไงให้มั่นใจว่าเก้าอี้ของคุณจะไม่ถูกแย่งไป คุณจะฝากมันไว้กับใคร เพื่อนร่วมพรรคที่วันหนึ่งอาจทรยศ กองทัพที่พร้อมหันปืนใส่คุณได้เสมอ หรือประชาชนที่อารมณ์เปลี่ยนไปทุกครั้งที่ชีวิตพวกเขาลำบาก ไม่ คุณจะฝากมันไว้กับเลือดของคุณเอง กับลูกของคุณ กับตระกูลของคุณเท่านั้น และนี่คือวิธีคิดของฮุนเซน เขาเริ่มผลักดันลูกชายของตนเองเข้ามาเรียนรู้ในทุกตำแหน่งสำคัญ ตั้งแต่ตำแหน่งเล็กๆ ไปจนถึงการนั่งอยู่ในกองบัญชาการกองทัพ สังคมค่อยๆ คุ้นเคยกับชื่อของทายาทฮุน ถูกปลูกฝังให้เชื่อว่านี่คือผู้สืบทอดที่ถูกลิขิตไว้แล้ว เหมือนกับการวางแผนระยะยาวที่ไม่ใช่การเล่นการเมือง แต่คือการสร้างราชวงศ์การเมืองขึ้นมาใหม่ แต่คุณลองถามตัวเองดู ราชวงศ์จะคงอยู่ได้จริงหรือ ในโลกยุคใหม่ที่ทุกคนต่างเรียกร้องเสรีภาพ ในสังคมที่ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายเร็วกว่าฟ้าผ่า แผนการที่พยายามสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น อาจดูเหมือนมั่นคง แต่แท้จริงแล้วมันคือการยืนยันกับสังคมว่า เก้าอี้นี้ไม่ใช่ของประชาชน แต่เป็นของตระกูลเรา และการประกาศเช่นนั้น เท่ากับการปลุกคลื่นความไม่พอใจให้ใหญ่ขึ้นทุกวัน นี่คือแผนสืบทอดที่วางไว้อย่างแนบเนียน ลูกชายถูกผลักดัน กองทัพถูกควบคุม เศรษฐกิจถูกยึดกุม และการเมืองถูกปิดตาย ไม่ให้ใครลุกขึ้นมาต้าน แต่ในความมั่นใจนั้นกลับซ่อนความประมาทเอาไว้ เพราะเมื่อคุณมั่นใจเกินไปว่าทุกอย่างอยู่ในการควบคุม นั่นแหละ คือช่วงเวลาที่หมากในกระดานเริ่มสั่นคลอน ในตอนหน้าเราจะเจาะลึกถึง รอยร้าวและการวางหมากผิดพลาด อะไรคือความผิดพลาดครั้งแรกที่ทำให้ตระกูลฮุนเริ่มเสียการควบคุม และทำไมหมากตัวเล็กๆที่พวกเขามองข้ามถึงกลายเป็นชนวนที่เขย่าอำนาจทั้งประเทศ
รอยร้าวและการวางหมากที่ผิดพลาด คุณรู้ไหมว่า ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดมักไม่ได้เริ่มจากเรื่องใหญ่ แต่มักเริ่มจากเรื่องเล็กที่ถูกมองข้าม อาณาจักรล่มสลายไม่ใช่เพราะกำแพงแตกในทันที แต่มันพังเพราะรอยร้าวเล็กๆที่ค่อยๆกัดกินความแข็งแกร่งจากภายใน และนี่แหละคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตระกูลฮุน เพราะในขณะที่พวกเขามั่นใจว่าหมากทุกตัวถูกวางอย่างสมบูรณ์ กลับมีรอยร้าวที่เริ่มแผ่ขยาย จนกลายเป็นการวางหมากที่ผิดพลาด เมื่อแผนสืบทอดเริ่มขึ้น ผู้นำตระกูลมั่นใจว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือ เขาเชื่อว่าลูกชายจะก้าวขึ้นมาโดยไร้การต่อต้าน เขาเชื่อว่ากองทัพจะภักดีไม่เปลี่ยนแปลง และเขาเชื่อว่าประชาชนไม่มีทางลุกขึ้นท้าทาย แต่คุณรู้ไหมว่า ความเชื่อที่มั่นคงที่สุด บางครั้งคือกับดักที่อันตรายที่สุด ลองคิดดู คุณเคยมั่นใจจนไม่ฟังเสียงใครไหม คุณเคยเชื่อว่าตัวเองเก่งกว่าทุกคน จนไม่ยอมรับคำเตือนเล็กๆน้อยๆหรือเปล่า เพราะถ้าคุณเคย คุณจะเข้าใจทันทีว่าสิ่งเล็กๆที่คุณมองข้าม มันสามารถกลายเป็นหายนะในวันหนึ่งได้ และนั่นคือสิ่งที่ตระกูลฮุนเจอ รอยร้าวแรกเกิดจากการปิดกั้นฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองจนหมดสิ้น ในสายตาพวกเขา นี่คือชัยชนะ แต่ในความเป็นจริงมันกลับกลายเป็นดาบสองคม เมื่อไม่มีฝ่ายค้าน เสียงคัดค้านจึงไม่หายไป แต่กลับไหลไปอยู่ใต้ดิน เสียงวิจารณ์เงียบๆกลายเป็นไฟที่ค่อยๆสะสม และเมื่อถึงวันหนึ่ง มันก็พร้อมระเบิดขึ้นมา รอยร้าวที่สองคือ เศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชน ในขณะที่ตระกูลและเครือข่ายร่ำรวย คนส่วนใหญ่กลับเผชิญความลำบาก ความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจน กลายเป็นเชื้อไฟแห่งความไม่พอใจ
รอยร้าวที่ 3 คือการพึ่งพิงต่างชาติ เมื่ออำนาจภายในประเทศถูกควบคุมได้แล้ว ตระกูลฮุนกลับหันไปพึ่งพิงอำนาจนอกประเทศมากเกินไป และนั่นคือการเปิดช่องให้แรงกดดันจากภายนอก เข้ามาเขย่าเสถียรภาพได้ทุกเมื่อ คุณคิดว่าประเทศหนึ่งจะยืนอยู่ได้ไหม ถ้าประชาชนไม่พอใจ ถ้าเศรษฐกิจไม่มั่นคง และถ้าความไว้วางใจในผู้นำเริ่มหายไปทีละน้อย คำตอบชัดเจน มันยืนได้แต่ไม่นาน นี่คือการวางหมากที่ผิดพลาด หมากที่ดูเหมือนชนะทุกด้าน แต่แท้จริงแล้วกลับสร้างรอยร้าวที่กัดกินโครงสร้างอำนาจจากภายใน ตระกูลฮุนไม่ได้พ่ายแพ้เพราะศัตรูภายนอก แต่พ่ายแพ้เพราะความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป และความประมาทในการมองข้ามเสียงเล็กๆ ที่ดังขึ้นรอบๆตัว ในตอนหน้าเราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงคลื่นความไม่พอใจและแรงกดดันรอบด้าน เมื่อประชาชนเริ่มไม่ทน เมื่อโลกภายนอกเริ่มกดดัน อำนาจที่มั่นคงที่สุดก็อาจพังทลายในพริบตา
คลื่นความไม่พอใจและแรงกดดันรอบด้าน คุณเคยเห็นทะเลที่สงบนิ่งไหม ดูเหมือนเงียบสงบ แต่ใต้น้ำนั้นเต็มไปด้วยกระแสเชี่ยวกราก และเมื่อถึงเวลามันจะก่อเป็นคลื่นยักษ์ที่ไม่มีใครหยุดได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตระกูลฮุน ภายนอกดูมั่นคง แข็งแรง ครองอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จ แต่ภายในความไม่พอใจได้ก่อตัวขึ้นทุกวัน และคลื่นลูกนี้กำลังซัดเข้าหาพวกเขาอย่างรุนแรง สิ่งที่ตระกูลฮุนลืมไปคือ ประชาชนไม่ใช่หมากที่คุณจะขยับไปไหนก็ได้ ประชาชนคือหัวใจของประเทศ เมื่อประชาชนถูกกดทับนานเกินไป เมื่อเสียงถูกปิดปาก ความจริงถูกปิดกั้น สิ่งที่ตามมาคือ ความไม่พอใจที่สะสมจนล้นทะลัก คนหนุ่มสาวเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมอนาคตของพวกเขาถูกกำหนดไว้แล้ว คนจนเริ่มสงสัยว่าทำไมความเหนื่อยยากของพวกเขาไม่เคยได้รับการเหลียวแล ปัญญาชนเริ่มออกมาแสดงความเห็นแม้ต้องเสี่ยงต่อการถูกปิดปาก เสียงเหล่านี้เมื่อรวมกันจึงกลายเป็นคลื่นความโกรธที่ไม่มีใครหยุดได้ และในขณะที่ภายในประเทศเดือดพล่าน แรงกดดันจากภายนอกก็เริ่มโหมกระหน่ำ โลกไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือยุคของข้อมูล ข่าวสาร และการเชื่อมต่อไร้พรมแดน สิ่งที่รัฐบาลปิดบังกลับถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกในเสี้ยววินาที ชาติมหาอำนาจเริ่มใช้สิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตยเป็นเงื่อนไขในการต่อรอง องค์การระหว่างประเทศเริ่มจับตามอง และสังคมโลกเริ่มตั้งคำถามว่า ตระกูลฮุนครองอำนาจด้วยความชอบธรรมหรือไม่ ลองถามตัวเองดู คุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกคนรอบตัวเริ่มไม่พอใจคุณไหม ลูกน้องเริ่มไม่เชื่อฟัง เพื่อนเริ่มตีตัวออกห่าง คู่ค้าเริ่มกดดัน และคนทั้งโลกเริ่มตั้งคำถามกับคุณ คุณจะรู้สึกยังไง กดดันไหม หวาดกลัวไหม หรือจะยังหลอกตัวเองว่าฉันยังคุมเกมได้ นี่แหละคือความรู้สึกของตระกูลฮุนในเวลานี้
กองทัพเริ่มมีเสียงแตกเงียบๆแม้ภายนอกยังแสดงความจงรักภักดี เครือข่ายเศรษฐกิจเริ่มลังเลว่าจะยืนอยู่ฝั่งไหนหากวันหนึ่งอำนาจเปลี่ยนมือ นักการเมืองที่เคยสวามิภักดิ์เริ่มมองหาทางออกสำรอง ทั้งหมดนี้คือแรงกดดันรอบด้านที่ทำให้ความมั่นใจของตระกูลฮุนเริ่มสั่นคลอน ไม่มีอำนาจใดในโลกที่อยู่เหนือความโกรธของประชาชน ไม่มีรัฐบาลใดที่แข็งแกร่งกว่ากระแสสังคมโลก และไม่มีตระกูลใดที่จะต้านทานคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดไป คลื่นลูกนี้กำลังถาโถมเข้ามา และตระกูลฮุนกำลังยืนอยู่บนชายฝั่งที่เปราะบางที่สุด ในตอนสุดท้ายเราจะมาถึงคำว่าบทสรุปของอำนาจ มันจะจบลงด้วยการล่มสลายอย่างสิ้นเชิง หรือเป็นเพียงการปรับตัวเพื่อคงอยู่ต่อไป คำตอบจะเป็นบทเรียนที่ทั้งภูมิภาคนี้ต้องจดจำ จุดจบหรือเพียงจุดเปลี่ยน ทุกเรื่องราวย่อมมีบทสรุป ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักร จักรวรรดิหรือแม้แต่ตระกูลทางการเมือง คำถามคือ บทสรุปของตระกูลฮุนจะถูกจารึกว่าเป็น จุดจบ หรือเพียงแค่จุดเปลี่ยน เพราะในประวัติศาสตร์ไม่มีอำนาจใดสลายไปอย่างเงียบๆมันจะถูกบันทึกไว้ทั้งในความทรงจำของประชาชน และเป็นคำเตือนสำหรับคนรุ่นหลัง เรามาถึงวันที่เครือข่ายอำนาจที่เคยมั่นคงที่สุดเริ่มสั่นคลอนจากทุกทิศทาง ประชาชนไม่ศรัทธาเหมือนเดิม โลกภายนอกจับตามองและกดดันอย่างเข้มข้น กองทัพและเครือข่ายเริ่มมีรอยแตกที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มแห่งความภักดี นี่คือภาพที่ตระกูลฮุนไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่กลับปฏิเสธไม่ได้ว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริง ลองถามตัวเอง คุณเคยมั่นใจจนคิดว่าไม่มีวันแพ้ไหม แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณมั่นใจที่สุด กลับเป็นสิ่งที่ทำลายคุณมากที่สุด นี่คือความจริงที่โหดร้าย เพราะตระกูลฮุนไม่ได้ถูกโจมตีจากศัตรูเพียงอย่างเดียว แต่ถูกโจมตีจากความประมาทของตัวเอง ณ วันนี้ ตระกูลฮุนกำลังยืนอยู่ที่ทางแยก เส้นทางหนึ่งคือจุดจบ การล่มสลายของอำนาจที่สั่งสมมาทั้งชีวิต และจะถูกบันทึกว่าเป็นอีกหนึ่งตระกูลในโลกที่พังเพราะความทนมตน อีกเส้นทางหนึ่ง คือจุดเปลี่ยน หากพวกเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัว ยอมรับว่าประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลง และหันกลับมาฟังเสียงของคนส่วนใหญ่จริงๆ นี่คือสองเส้นทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วคุณล่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณยืนอยู่ตรงทางแยกแบบนี้ คุณจะเลือกอะไร จะยอมเสียทุกอย่างเพื่อรักษาเก้าอี้ไว้ หรือจะยอมเสียเก้าอี้เพื่อรักษาทุกอย่างที่ใหญ่กว่านั้น เรื่องราวของตระกูลฮุนไม่ได้เป็นแค่บทเรียนของกัมพูชาเท่านั้น แต่มันคือกระจกสะท้อนของการเมืองทั้งโลก ว่าอำนาจที่ไม่ถูกตรวจสอบจะคงอยู่ได้ไม่นาน และความเชื่อว่าตัวเองไม่มีวันแพ้ คือคำสาปที่ทำให้แพ้ในที่สุด จุดจบหรือจุดเปลี่ยน ไม่ใช่สิ่งที่ตระกูลฮุนจะเป็นคนกำหนดเพียงฝ่ายเดียว แต่มันคือสิ่งที่ประชาชนและโลกภายนอกจะร่วมกันตัดสิน สุดท้ายแล้ว นี่คือความจริงที่ทุกผู้มีอำนาจต้องเข้าใจ คุณอาจครองเก้าอี้ได้ แต่คุณไม่มีวันครองหัวใจของคนได้ตลอดไป และนี่คือบทสรุปของซีรีส์ จุดจบตระกูลฮุน กับการวางหมากผิดพลาด ซีรีส์ที่ไม่ได้บอกเพียงเรื่องราวของกัมพูชา แต่กำลังบอกกับทุกคนว่า อำนาจที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่คือการได้รับการยอมรับ